สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วก็คำนวณเลยนะครับคำนวณนะ รัฐบาลไทยนะครับ คำนวณรัฐบาลไทยเลยเจอกันก็คำนวณเลยนะครับ เอามาดูกันนะครับวิธีคำนวณรัฐบาลไทย สูตรนี้หาหลักสิบนะครับหาหลักสิบ หาสิบล่างนะครับ หาสิบล่างนะครับ อ้าวดูตำแหน่งของการหาหลักสิบล่างนะ เอามาดูนะครับรางวัลที่หนึ่งของงวดที่เราจะเริ่มต้นคำนวณอ่ะเอาสัก ห้างวดนะนะครับ เริ่มจากงวดนี้ก็แล้วกันนะครับแปดนะครับ หนึ่งหนึ่ง แปดห้าสองนะครับ เริ่มจากงวดนี้นะครับนะ ใช้เลขทั้งหกตัวนะครับบวกกันเลยนะครับบวกกันนะเอาบวกกันนะครับเอาบวกกันนะเอาบวกกันนะครับ เอาบวกกันแล้วก็จะได้คำตอบนะครับก็คือ นะบวกกันแล้วนะใครมีเครื่องคิดเลขก็บวกเลยนะครับได้ยี่สิบ ได้ยี่สิบห้านะครับ อ่าต่อมานะ ก็เอางวดต่อมาครับเก้าเก้าสี่ แปดหกห้านะครับ ทั้งหกตัวนะครับบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เลขนะครับ ใครบวกได้ก็บวกนะครับอ้าวสี่สิบเอ็ดครับนะ สี่สิบเอ็ดแล้วนะนะ เอางวดต่อมาครับ ห้าศูนย์หก สามห้าหก นะครับทั้งหกตัวนี้นะบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่ากับ ยี่สิบห้านะครับ นะ ผลลัพธ์ได้ยี่สิบห้านะ เอามาดูงวดนี้อีกครับ ศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก อ่าหกตัวนี้บวกกันนะครับได้เท่ากับนะ กดเครื่องคิดเลขแล้วใช่ไหมได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะ ได้ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ เอามาดูงวดล่าสุดนะครับ แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ดแปด เอาหกตัวนี้บวกกันนะครับ ผลลัพธ์ก็คือเลข สี่สิบห้าครับ นะ ได้ผลลัพธ์แล้วนะนะครับทีนี้ให้ยึดตัวหลังนะครับให้ยึดเลขตัวหลังนะเนี่ย นะ ให้ยึดเลขตัวหลังนะครับเป็นเกณฑ์ในการที่จะนำไปคำนวณ หาหลักสิบล่างนะครับเป็นเกณฑ์ยังไงนะครับนะ ได้เลขตัวนี้นะ ห้า นะเนี่ย นะครับผมเพิ่มแต้มให้เลยนะครับ หก เจ็ดนะครับ อ่ะ เนี่ยก็สอง สามเอาเพิ่มมาเลยนะครับ หก เจ็ดเอาเพิ่มให้เลยนะครับนะเป็นเลขสามตัวนะ แปดเก้าเอาเพิ่มให้เลย ห้าหก เจ็ดนะ ได้เลขสามตัวนะครับได้เลขสามตัวนะ ที่จะมาหลักสิบนะส่วนเลขตัวข้างหน้านี้นะครับ ส่วนเลขตัวข้างหน้านี้นะครับ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ้าวมาดูมาดูการออกนะครับการออกของ ของตัวนี้นะครับออกอะไรนะ นะ จะไปหลักสิบ ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ หลักสิบล่างนะหลักสิบล่างนะครับ งวดนี้เลขออกหกสามครับ เอางวดนี้นะ สามหนึ่งนะครับ เอางวดนี้นะห้าแปดครับ เอางวดนี้นะเจ็ดเจ็ดครับ ส่วนงวดนี้รอครับรอฟังผลวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ ปีหกแปดนะรอฟังผลนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เข้าหลักสิบ จริงไม่จริงนะครับนะ ออกหกสามนะครับ เลขหก เข้าเลขหกครับ นะ ออกสามหนึ่งครับ เข้าเลขสามครับนะ ออกห้าแปดนะครับเข้าเลขห้านะครับ นะ ออกเจ็ดเจ็ดเข้าที่ หลักสิบเจ็ดนะ สรุปแล้วก็คือเข้าหลักสิบนะครับเนี่ยเข้าหลักสิบนะครับ นะหลักสิบนะ ก็เข้าตรงตามนี้เลยนะครับ อ่ามาดูวันที่สิบหก เดือนสิบปีหกแปด เลขที่เราจะเอาไปใช้นะครับหลักสิบ นะ ก็มีเลขห้าครับ มีเลขหกครับมีเลขเจ็ดนะครับ นี่คือตำแหน่งหลักสิบนะครับ ใครจะหยิบไปใช้ตัวไหนก็ เรียนเชิญเลยนะครับหลักสิบนะ ได้หลักสิบแล้วนะครับ เอาทีนี้มาดูหลัก หลักหน่วยก็แล้วกันนะครับหลักหน่วยนะผมจะคำนวณหลักหน่วยให้ดูนะครับ เอาหลักหน่วยมาดูหน้านี้นะครับหลักหน่วยนะครับ เอาหาหลักหน่วยก็แล้วกันนะ เดี๋ยว ขยับหน่อย พื้นที่มันจำกัดโตก็เล็กๆนะ หลักหน่วยนะครับมาดูหลักหน่วย นะ หาหลักหน่วยล่างนะครับอันนี้สูตรหลักหน่วยล่างนะ สูตรหลักหน่วยล่างนะครับ เลขที่เราจะนำมาคำนวณก็คือเลข หลักร้อยนะครับเอาเอาสูตรก่อนนะสูตรคือหลักร้อยนะครับ เลขสามตัวนะครับหมายถึงเลขที่ออก อ่าสามตัว สามตัวหน้านะครับ มันมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะนะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ อ่าแล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะ ในที่นี้จะไม่เอาหน้าหนึ่งหน้าสองนะผมจะนับเป็นหนึ่งสองสามสี่ไปเลยนะ นะ จะง่ายดีนะครับเอา เอาหลักร้อยที่ออกครั้งที่สองก็แล้วกันนะ นะ บวกกับหลักหน่วย นะครับออกครั้งที่สี่นะ อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลขสามตัว หน้านะ อันนี้เป็นเลข สามตัว ท้ายนะแต่เลขที่จะนำมาใช้อันนี้คือหลักร้อยนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะ อ่ะเอามาดูกันนะ สถิติเดี๋ยวดูให้ดูสถิติก่อนเดี๋ยวจะจะจะสับสนนะครับ เอาเปิดกล้องก่อนดูดูดูแบบนึงนะ เปิดกล้องดูก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะลองดูตัวนี้นะครับจะได้ไม่สับสนนะ อ่ะ เริ่มที่งวดที่จะออกหกสามนะนี่ นี่ เนี่ย ครั้งที่สองนะครับเลขหลักร้อยขึ้นหนึ่งนะครับ เลขหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือ เลขสองนะครับนะ เราจะเอาหนึ่งบวกสองนะครับแล้วก็จะไปออกหกสามนะ ต่อมาก็จะเอาสองบวกเก้านะครับก็จะไปออกสามหนึ่งนะ แล้วก็ศูนย์บวกเก้านะครับจะไปออกห้าแปดนะ ห้าบวกสามจะไปออกเจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็งวดที่เราจะรอคอยคือห้าบวกห้านะครับ อ่านี่คือที่มานะพอรู้แล้วนะครับที่มานะ ที่มานะอ่า เห็นไหมมันหนึ่งสองสามสี่นะเขานับเขานับแบบนี้นะ เห็นไหมหน้าสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะผมก็เลยจะนับเป็นหนึ่งสองสามสี่แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกันทีนี้ อ่ะ ได้ตัวเลขแล้วนะครับพูดให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี่ก็จดเลยนะครับเอาหนึ่งบวกสองนะครับ สองบวกเก้า ศูนย์บวก เก้า ห้าบวกสาม นะครับ แล้วก็ห้าบวกห้า เนี่ยนะ ได้แล้วนะครับ นะนี่คือสูตรนะ อันนี้คือหลักร้อยนะอันนี้คือหลักหน่วยร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สี่ร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สี่นะครับเอาบวกกันได้สามอ่า อันนี้บวกกันได้หนึ่งเอาอันนี้บวกกันได้เก้าเอาอันนี้บวกกันได้แปดอันนี้บวกกันได้ศูนย์อ่า สูตรนี้ลดแต้มนะสูตรนี้ลดแต้มนะครับลดเหลือ เหลือสองเหลือ เหลือหนึ่งนะ อันนี้ก็จะลดเหลือ ศูนย์เหลือเก้านะ นี่เหลือแปดเหลือเจ็ดนะ อันนี้ก็จะเหลือเจ็ดเหลือหกนะ อันนี้ก็จะเหลือเก้าเหลือแปดนะลดลงมาแล้วนะ ลดลงมาแล้วได้เลขสามตัวนะครับมา เอามาดูมาดูผลนะครับ มาดูผลนะ ผลออกก็คือตัวนี้ออกหลักหน่วยไหมนะครับเอาดูผลออกก่อนหกสามนะครับ อันนี้สามหนึ่งครับอันนี้ห้าแปดครับ อันนี้เจ็ดเจ็ดครับอันนี้รอนะครับวันที่สิบหกเดือนสิบ ปีหกแปดนะ รอรอผลนะครับ มาดูว่าหลักหน่วยล่างเข้าที่หกสามไหมนะครับ เข้าที่เลขสามไหมนะครับ เอามาดูเลขสามที่หลักหน่วยไหมครับเอาหน่วยออกสามนะ เลขสามเข้านะครับ นะงวดนี้ก็หนึ่งนะครับเอาหนึ่งเข้านะครับ นี่ก็แปดนะครับเอาแปดเข้านะหลักหน่วยนะครับ เจ็ดมาหลักหน่วยอ่าตามที่เราต้องการเลยนะครับ เอามาดูงวดนี้นะครับวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกแปด หลักหน่วย นะครับล่างของรัฐบาลไทย มีเลขอยู่สามตัวนี้นะครับ ศูนย์ เก้า แปดนะครับ ตัวไหนจะมาก็ไม่ทราบแล้วครับ นะก็ลุ้นกันกันแล้วกันนะ เอาหลังจากได้ ทั้งหลักสิบ และก็ หลักหน่วยแล้วนะครับ เอามาจับคู่เลยดีไหมนะครับมาจับคู่กันเลยนะ เอามาจับคู่ใส่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้นี่หลักสิบมันได้อะไรนะงวดสุดท้ายอ่ะ งวดสุดท้ายหลักสิบได้ อ่าหลักสิบเลขอะไร เอาสิบนะ ห้า หกเจ็ดเอาหน่วยนะ ศูนย์เก้าแปดนะอ้าว เอาจับคู่เลยครับจับคู่เลยอ่าช่วยกันจับคู่นะ นะ ช่วยกันจับคู่นะครับ ได้เลขอะไรครับ สิบก็จะมีห้านะครับ มีหกนะครับ สิบมีห้า มีหก มีเจ็ดส่วนหน่วยก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้าศูนย์นะครับ ห้าเก้าห้าแปดก่อนนะจะได้ไม่งงเนาะ อันนี้ก็หกศูนย์ นะครับแล้วก็หกเก้า แล้วก็หกแปดนะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เอาเลขเก้านะเจ็ดแปดนะ นะ เลขเก้านะ นะ ก็ได้เลขประมาณนี้แหละครับ นะ ได้เลขประมาณนี้นะครับ นะ ห้าศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าแปด หกศูนย์หกเก้าหกแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะจับคู่ให้แล้วนะครับ สำหรับล่างนะครับ สำหรับล่างนะล่างล่างล่างนะเป็นเลขล่างนะ ล่างรัฐบาลไทยนะครับล่าง ล่างไทยนะครับ อ่า สิบหกทับสิบทับหกแปด นะ เอารอลุ้นกันแล้วกันนะครับ จะเข้าไม่เข้า นะครับ ชอบสูตรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อสำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของ นะครับหวยไทยกมล ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมไปแล้ว N N N เอาแคปเลยครับแคปแคปแคป แคปจิ๊บจิ๊บจิ๊บ แคป